ผมสั่งให้ลูกพรรคไม่โต้ตอบอะไรนะครับ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ประเด็นสังคมให้ความสนใจแต่ข้อเท็จจริงนี่ ผมว่าตัวผมรู้ดีที่สุดนะครับแต่อย่าปล่อยอย่าทำกันเกินไปจนผมหมดความอดทนแล้วผม ผมตอบกลับแล้วมันจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะครับไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เป็นสื่อเป็นเป็นเป็นเรื่องในที่สื่อให้ความสนใจเรามีวอลลุ่มของเราอยู่แล้วที่พรรคนะครับเรามีทีมทนายอยู่แล้ว มันก็มีหลายเรื่องที่ผู้สมัครของพรรคบางพรรคพยายามจะนำเสนอสื่อ นะครับ ในหลายๆเรื่องซึ่งตัวเองตัวผมเองที่ผมรู้ดีที่สุดในแต่ละเรื่องนะครับ มันอยู่ที่ ถ้าเราหมด หมดความอดทน หรือจะเป็นโต้ตอบแล้วท่านจะเสียแต่ผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับไม่อยากให้บรรยากาศทางการเมืองมันมันมันดูแล้วมันทำให้เกิดประชาชนเบื่อหน่ายนะครับ ผมผมมีเยอะครับ ผมมีเยอะ โดยเฉพาะผมนี่ชัดเจนนะใครไม่ทำผมก่อนผมไม่ทำนะแต่ถ้าใครทำผมก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะฮะ แต่ละไม่ว่าพรรคไหนก็ตามนะถ้าถ้าเล่นกล้าทำมากสวนกลับแล้วท่าน ท่านจะหนาวนะมีแผลมีแผลทุกพรรคแหละครับ
แปลว่าโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะที่จะปล่อย
ผมไม่ทำเรื่องพวกนี้แต่ยังทนได้นัดยังทนได้อยู่ โอเคนะครับขอบคุณครับ